เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าครับผมเวลาเปิดประตูลงจากรถหรือขึ้นรถไฟมันช็อตครับโอ้โหเจ็บมากเลยบางคนเนี่ยโอ้โหแสบเลยนะครับช็อตแป๊บขึ้นมานะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับแน่นอนครับไม่ใช่ไฟในรถยนต์ช็อตแน่นอนเรียกว่าไฟฟ้าสถิต วันนี้ผมมีวิธีการป้องกันเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตหรือไฟดูดในรถมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ไปดูกันในคลิปเลย สวัสดีครับทุกคนเจอกันเช่นเดิมครับผมเอ็ม ฮอนด้ากับช่องสุขเล็กๆของ ซี บี และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับเจ้าไฟฟ้าสถิตนะครับ เรามักจะพบได้บ่อยนะครับในกรณีถึงฤดูหนาวหรือหน้าหนาวนะครับผิวเราจะแห้งนะครับแล้วก็เวลาเสื้อผ้าเรานะครับที่เราใส่รวมถึงเวลาเรานั่งอยู่ในรถนะครับเสียดสีกระเบาะเสียดสีกับเสื้อผ้าเรานะครับมันจะเกิดไฟฟ้าสถิตนะครับสะสมอยู่ในตัวเรานะครับเวลาเราลงจากรถเปิดประตูนะครับแล้วไปโดนประตูที่มันเป็นชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กนะครับมันก็จะเกิด การวิ่งของกระแสไฟจากตัวเราไปลงตัวถังที่รถนะครับทำให้เกิดไฟช็อตนะครับบางท่านเจอช็อตแรงมากนะครับเจ็บนะครับตกใจว่าเกิดจากไฟในรถรั่วหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมเกิดจากไฟฟ้าสถิตนะครับ ผมมีวิธีการแก้ไขไฟฟ้าสถิตมาให้นะครับไม่ยากนะครับนำกลับไปทำด้วยตัวเองได้นะครับ อันดับแรกนะครับ โลชั่นทาผิวหรือครีมบำรุงผิวถูกต้องแล้วครับครีมบำรุงผิวเนี่ยทานะครับก่อนเข้ามาในรถหรือใช้รถนะครับก็จะได้ประโยชน์สองทางเลยทางแรกก็คือบำรุงผิวนะครับในส่วนทางที่สองก็คือทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ไฟฟ้าสถิตลดลงนะครับก็คือไฟฟ้าสถิตจะไม่ช็อตเรานะครับผมนะครับก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับครีมบำรุงผิวนะครับอย่างที่สองนะครับก็คือก่อนที่จะลงจากรถนะครับเอามือเรานะครับไปจับที่กระจกรถก่อนนะครับเพื่อคลายประจุไฟฟ้านะครับอันนี้ช่วยได้นะครับไม่ต้องรีบครับจับกระจกนิดนึงกระแสไฟจากตัวเราก็จะไปที่กระจกแล้วก็ลงกราวเราค่อยเปิดประตูลงจากรถนะครับมันก็จะลดการช็อตของกระแสไฟเรานะครับผม ในส่วนของอย่างที่สามนะครับก็คือกุญแจรถเรานี่เองนะครับหลังจากดับเครื่องไม่ต้องรีบจับโครงประตูที่เป็นเหล็กนะครับให้ถือกุญแจไว้ในรถก่อนนะครับกุญแจมันมีเหล็กนะครับมันก็จะคลายประจุจากตัวเราไปที่กุญแจนะครับเสร็จแล้วเราค่อยเปิดประตูลงไปก็จะช่วยได้ลดอาการไฟช็อตหรือไฟฟ้าสถิตได้นะครับผม เป็นไงครับ อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือสายกราวนะครับโดยการเราหาสายกราวมาติดตั้งแขวนไว้ที่หลังรถนะครับ แขวนบริเวณกันชนหลังรถหรือท่อไอเสียให้มันห้อยลงไปโดนพื้นถนนเพื่อให้มันลงกราวนะครับกระแสไฟที่รถเวลาเราเกิดเนี่ยปุ๊บให้มันลงกราวลงพื้นดินไปนะครับเหมือนกับอะไรผมเหมือนกับเราที่เคยเห็นเวลาเราขี่รถตามคันหน้าเนี่ยมันจะมีตุ๊กตาที่เขาห้อยกันนะครับแต่อันนั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไรไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแต่สายกราวก็คือคล้ายๆอย่างนั้นนะครับสายกราวมันจะเป็นสายอย่างที่ผมให้ดูในรูปนะแล้วก็ห้อยลงไปที่พื้นเพื่อให้คลายประจุในรถนะครับเราจะได้ลดอาการไฟช็อตหรือไฟฟ้าสถิตนะครับผม เป็นไงบ้างครับสาระในรถที่มาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับบางท่านนะครับเกิดไฟฟ้าสถิตบ่อยนะครับก็ลองทำตามที่ผมแนะนำดูนะครับผม สุดท้ายนะครับไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนนะครับก็ต้องแพ้ลาพอลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม